บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่แปดเดือนมิถุนายนในหัวข้อเรื่อง รูปเคารพ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ปฐมกาลบทที่สามสิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่สามสิบห้า ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเจ้าตรัสแก่ยาโคบว่า ลุกขึ้นไปเบธเอล และอาศัยอยู่ที่นั่น ทำแท่นที่นั่นบูชาพระเจ้า ผู้สำแดงพระองค์แก่เจ้า เมื่อเจ้าหนีไปจากเอสาวพี่ชายของเจ้า ดังนั้นยาโคบจึงบอกครอบครัวและคนทั้งปวงที่อยู่ด้วยกันว่า จงทิ้งพระต่างด้าวที่อยู่ท่ามกลางเจ้าเสียให้หมด ชำระตัวและเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่ม ให้พวกเราไปเบธเอล ที่นั่น ข้าจะทำแท่นบูชาพระเจ้า ผู้ทรงตอบข้าในวันที่ข้ามีความทุกข์ใจ และทรงอยู่กับข้าในสถานที่ทุกแห่งที่ข้าไปนั้น คนทั้งหลายเอาพระต่างด้าวทั้งหมดที่มีอยู่ กับตุ้มหูที่หูของเขามาให้ยาโคบยาโคบก็ฝังไว้ใต้ต้นก่อที่อยู่ใกล้เมืองเชเคม เมื่อพวกเขายกเดินไปหัวเมืองที่อยู่รอบข้างต่างมีความเกรงกลัวพระเจ้า ชาวเมืองจึงไม่ได้ไล่ตามบรรดาบุตรชายของยาโคบ คุณผู้ฟังครับในพันธสัญญาเดิมการบูชารูปเคารพแพร่หลายในอิสราเอลนะครับนี่เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญหลักที่พระเจ้าทรงเตือนชนอิสราเอลก่อนที่พวกเขาจะถูกนำพาไปยังถิ่นที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ นะครับเพราะประเทศที่อยู่ล้อมรอบ มีการกราบไหว้รูปเคารพอย่างจริงจัง พระเจ้าของพระเจ้ากล่าวว่าเจ้าอย่านมัสการพระอื่นเลยเพราะพระเจ้าผู้ทรงพระนามว่าหวงแหนเป็นพระเจ้าผู้ทรงหวงแหนเจ้าอย่าหล่อรูปพระไว้สำหรับตัวเองเลย คุณผู้ฟังครับบรรดารูปเคารพเหล่านั้นได้แก่ อาเชริมหรือที่รู้จักกันในชื่อแอสตาเต้ แอสทาร์ บาอัน เจ้าแห่งสภาพอากาศ ดาโกน ครึ่งคน ครึ่งปลา และอื่นๆอีกมากมายคุณผู้ฟังครับหลายปีหลังจากที่อิสราเอลเข้าสู่ดินแดนแห่งพระสัญญา อิสยาห์ได้แสดงความคิดเห็นอย่างเฉียบแหลมเกี่ยวกับรูปเคารพว่า ช่างไม้ทำเป็นพระองค์หนึ่งเป็นรูปเคารพของเขาและกราบลงนมัสการรูปนั้นและอธิษฐานต่อรูปนั้นและว่าขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์เขาทั้งหลายไม่รู้หรือเขาทั้งหลายไม่เข้าใจเพราะตาของเขาถูกปิด เขาจึงเห็นอะไรไม่ได้และจิตใจของเขาเล่าก็ถูกปิดเขาจึงเข้าใจไม่ได้ คุณผู้ฟังครับคำพูดที่รุนแรงนั้นแสดงให้เห็นถึงความโง่เขลาของการบูชารูปเคารพ คุณผู้ฟังครับบรรดาผู้ชายในกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์มีอายุเกือบจะแปดสิบปีกันแล้ว ผมจึงแปลกใจที่รู้ว่าพวกเขากำลังต่อสู้กับความต้องการทางเพศ การต่อสู้ที่เริ่มต้นในตอนที่พวกเขาเป็นวัยรุ่นนั้นยังคงมีอยู่เรื่อยมานะครับทุกวันพวกเขาต้องให้คำมั่นว่า จะเชื่อฟังพระเยซูในเรื่องนี้และขอการอภัยในเวลาที่พวกเขาล้มเหลว คุณผู้ฟังครับเราอาจจะรู้สึกประหลาดใจที่ชายผู้รักพระเจ้าเหล่านี้ ยังคงต่อสู้กับการล่อลวงอันเลวร้ายแม้ในช่วงบั้นปลายของชีวิต แต่บางทีอาจไม่ควรเป็นเช่นนี้นะครับรูปเคารพคือสิ่งใดก็ตามที่คุกคามเข้ามาแทนที่พระเจ้าในชีวิตของเรา และสิ่งนั้นสามารถปรากฏขึ้นได้อีกหลังจากที่เราคิดว่ามันหายไปนานแล้ว นะครับในพระคัมภีร์ยาโคบก็ได้รับการช่วยเหลือให้รอดพ้นจากลุงของท่านคือลาบันและพี่ชายคือเอสาว ยาโคบกำลังกลับไปที่เบธเอลเพื่อนมัสการพระเจ้าและเฉลิมฉลองพระพรมากมาย แต่ครอบครัวของท่านยังเก็บพระต่างด้าวที่ยาโคบต้องนำไปฝังไว้ คุณผู้ฟังครับในตอนท้ายของพระธรรมโยชูวาหลังจากที่อิสราเอลมีชัยเหนือศัตรูและได้ตั้งรกรากในคานาอัน โยชูวายังต้องกระตุ้นเตือนพวกเขาให้ทิ้งพระอื่นซึ่งอยู่ในหมู่พวกท่านนั้นเสีย และโน้มจิตใจของท่านเข้าหาพระเยโฮวา นะครับส่วนมีคานภรรยาของดาวิดก็ได้เก็บรูปเคารพเอาไว้เพราะเธอนำรูปเคารพนั้นมาวางไว้บนเตียงเพื่อหลอกพวกทหารที่จะมาฆ่าดาวิด คุณผู้ฟังครับการมีรูปเคารพนั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าที่เราคิด และพระเจ้าก็ทรงอดทนกับเรามากกว่าที่เราสมควรได้รับ การล่อลวงให้เราหันไปหารูปเคารพเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับเรา แต่การให้อภัยของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นผู้ที่ถูกแยกไว้เพื่อพระเยซูเท่านั้นคือหันหลังให้กับความบาปของเราและพบกับการอภัยในพระองค์ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ความบาปใดที่คุณถูกล่อลวงมากที่สุด และคุณจะต้องทำสิ่งใดบ้างเพื่อทำลายรูปเคารพนี้นะครับ และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจและก็สงบใจ กันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ขอสารภาพความผิดบาปของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ ซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับการอภัยจากพระองค์ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ จึงอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ลูกอธิษฐานนมัสการพระองค์ มอบวางภาระ ร้องทูลต่อพระบิดา ได้พบพระพักตร์สัมผัสความรักใกล้ชิดมากขึ้น ทุกวันเวลาจะอธิษฐานและพึ่งพาพระองค์ ลูกอธิษฐานนมัสการพระองค์ มอบวางภาระ ร้องทูลต่อพระบิดา ได้พบพระพักตร์สัมผัสความรักใกล้ชิดมากขึ้น ทุกวันเวลาจะอธิษฐานและพึ่งพาพระองค์ พระองค์ดีแสนดี มีพระคุณมากมาย พระองค์ฟังคำร้องทูลเมื่ออธิษฐาน องค์พระวิญญาณฟื้นใจ ลูกมีกำลังขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐาน ลูกอธิษฐานนมัสการพระองค์ มอบวางภาระ ร้องทูลต่อพระบิดา ได้พบพระพักตร์สัมผัสความรักใกล้ชิดมากขึ้น ทุกวันเวลาจะอธิษฐานและพึ่งพาพระองค์ พระองค์ดีแสนดี มีพระคุณมากมาย พระองค์ฟังคำร้องทูลเมื่ออธิษฐาน องค์พระวิญญาณฟื้นใจ ลูกมีกำลังขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐาน ลูกอธิษฐานก็เชื่อวางใจ ทรงทำสิ่งยิ่งใหญ่ ในทุกปัญหาในทุกโรคภัยพระองค์ทรงช่วยได้ ลูกอธิษฐานเพราะเชื่อวางใจ ทรงทำสิ่งยิ่งใหญ่ ในทุกปัญหาในทุกโรคภัยพระองค์ทรงช่วยได้ พระองค์ดีแสนดี มีพระคุณมากมาย พระองค์ฟังคำร้องทูลเมื่ออธิษฐาน องค์พระวิญญาณฟื้นใจ ลูกมีกำลังขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐานพระองค์ดีแสนดี มีพระคุณมากมาย พระองค์ฟังคำร้องทูลเมื่ออธิษฐาน องค์พระวิญญาณฟื้นใจ ลูกมีกำลังขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐาน